สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ ตอนนี้ก๊อกก๊อกนิวอยู่ที่อำเภอวานอนนะครับ เจ้าปู่พามาหาใครก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวเราไปดู นี่ครับรถเจ้าปู่ นี่ ร้านเหรียญทองโฮมพลัส ร้านใหญ่มากครับ นี่ร้านใหญ่มากเลย เดี๋ยวเราไปดู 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 นี่เหรอ นี่เหรอร้านเสี่ยออส
อันเนี้ยมันหนัก
โอ้ยหนูไม่ต้องเอาออกมา
เจ้าปู่
ไอ้ของขายของขายกันไม่อยากทำของขาย
ของขาย
โอ้ลูกค้าเยอะ
สวัสดีจ้าโอ้โห
โอ้ลูก <laughs> สวัสดีครับเสี่ยออส
สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่
ถ่ายคลิปได้ไหมครับขออนุญาตถ่ายนะครับ
ได้ นั่งก่อนแม่
อ๋อ
ไม่เป็นไร
นี่เสี่ยออส
เอาคุณมาร้านผมคุณไม่ซื้อของแล้วคุณไม่ได้นะถ่ายคุณซื้อของ
ผม อ๋อมาครับ วันนี้มีอะไรขายมั่ง
อุปกรณ์ก่อสร้างร้านนี้นะครับ มีตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ
สากกระเบือใหญ่ไหม
ครับผม เท่านั้นยังไม่พอนะคุณ
<laughs> โอ้
เขามีกาแฟด้วยร้านเนี้ย
มีกาแฟด้วยเหรอครับ
มีวงน้องช่วงไหน
แบรนด์ไหน
แบรนด์ของเสี่ยออสเองครับผม
อ๋อครับ วันนี้ได้ชิมไหมครับนี่
เสี่ยออสกับแม่น้อยขายตัวเดียวกัน
ตัวไหนแม่
วันนี้
ทนไหมกาแฟทนไหม
กาแฟเนี่ย
อ่า
กาแฟอะไรกินแล้วดีดไหม
ทนไหม
ที่เจ้าปู่
อ๋อ อันนี้มาขายใช่ไหมครับ หรือว่าเอามาให้ลุงผูกคอเหรอ
ฝากไปให้ป๊าป๊าฝากให้ป๊าป๊า ฝากไปให้ป๊าป๊า
เชื่อมัด
มีช็อป
เชือกมาทำไมลูก
เชื่อมัดไว้คือของ
โอ้โห
เออขึ้นของ
ระวังมันจะดีดน้องนะ
อันนี้ลูกเสี่ยออสทั้งคู่เหรอ
มันจะดีดกัน
ลูกเสี่ยออสทั้งคู่เหรอครับนี่
ครับผม
โอ้ คนไหนพี่คนไหนน้องครับนี่ คนนั้นพี่คนนี้น้องโอ
มื่อนี้นะพนักงานผมลง้มาขาดกัน คนขายนะขาดผมเล่นในยูนี้
อ๋อ
อืม
ผมเห็นอยู่ว่าจะออกไปอยู่
เป็นแคชเชียร์เอง
เหรอ
บ่อยครับ
แล้วนี่ไป นุ่งกันบ่
ไปไทยมาแล้ว
จุก แล้วเฮือนผมเหรอเนาะ
เรือนไทย
เนี่ยว่าจะกำลังจะ
แล้วนี่เด้
เนี่ยอยู่ตรงไหน
หมายถึง
เฮือน
นั่นพี่มนต์เหรอผมเห็น
อ่า
ไปอยู่มาแล้วพี่
ไปเรียนน้ำกันแนว ไปจวดไปจ้าดที่นั่นแหละ
ร้านใหญ่มาก ตรงนี้เสี่ยออสเขาเรียกว่าสามแยกอะไรครับ
สามแยกหนองแวงใต้พี่
หนองแวงใต้
ใช่ครับ
อ๋อสามแยกหนองแวงใต้นะครับ อำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนคร นี่ ของเยอะแยะมากครับ ขายดีครับทำเลเหมาะเลยอยู่ตรงสามแยกไฟแดง
ผู้ใดเบาผู้ใด
หนองแวงใต้นะครับ
ยังไม่มีคนจะมาดูอยู่รออยู่รอเจ้าปู่มันสอยอยู่นี่
โอ้
<laughs>
ยงวดนี้30 ล้านสอยให้
เดี๋ยวเราได้30 ล้านเราก็จะมาซื้อ ที่เสี่ยออสนะครับ ครับ
บ่หอ30ก็ได้ดอก
เอาก็เอาไว้ทานนั่นเอง
เอาน้ำให้หน่อยเด้อ
เราก็แบ่งส่วนหนึ่งซื้อที่อีกส่วนหนึ่งก็ เอาไว้เป็นทุนเป็นรอนอย่างเงี้ย ครับ
วันนี้มาซื้อที่ใช่ไหมครับ
วันนี้มาซื้อที่ป่ะครับ
มา ผมเนี่ยผม มาเขาเรียกว่ามาไกล่เกลี่ยก่อนว่าตกลงแล้วเท่าไหร่กันแน่
มาไก่เกลี่ย
คุณมองไว้กี่ร้อยไร่
กินอะไร
ผมเห็นที่เขาแล้ว
เรียกว่าไก่เกลี่ยเลยเหรอ
เอาเจ้าปู่เห็นที่เขายัง
เห็นแล้วก็
มันมีอาวุธก็ขี่กา
จะไปน้ำกันอยู่
ไม่ได้ไป
ไป
ครับ
แต่ว่า
อาวุธมันอยู่นี่
ก็เห็นแล้วแล้วก็บอกว่ามีคน
ครับ
เล่นอันนี้
ติดต่อมาก็เลย
อ๋อเห็นในคลิปเขาเห็นในคลิป
ให้เบอร์เข้าไปคุยกัน
ครับ
เห็นในคลิป แต่เราไปมูนิเล่กันอยู่นู่น
เรื่องเอาเอง
วางดีๆวางดีๆมันจะคว่ำ
อย่าทำลูกอย่าทำโอ้ลูกกระเดือแม่พี่เลี้ยงกับว่ามามือนี่นะ
อยากบริการ
นั่นบอก
และเด็กฉลาด
ผมเห็นแล้วเขาส่งไลน์วันนี้หยุดนะคะเจ็บ
อนาคตเสีย
<laughs>
เสียในอนาคตก็อย่างนี้แหละ
ใส่หนีแทนพอ
<laughs>
ผมเห็นอยู่ผมแห้ง
คือ
เอาเนาะ
ผมไหนแห้งมือว่านมือกอนมือผมมาหา
คืนนี้จะยืมตัวเสียว
ขอตัวเจออสไปเล่นบ้านหน่อยเด้อ
ขอวีซ่าก่อนลง
ได้ตอนเย็นน่ะได้อยู่ครับแต่ว่าตอน
เดี๋ยวไปป่ะนี่
กลางวันน่ะไม่ได้
ไม่ไปเลยครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ตามสบายมั้ย
ลูกสวัสดี
วีซ่าชั่วโมงหนึ่งพอแล้วพอแล้วพอแล้วลูกมัน
เสียบอยหาแฟนให้ไม่น้อยก็ได้จัก
มา
เยอะแล้ว
เสีย
ดูมาดู
บ้า
เราเห็นกัน
โอ้ยได้อยังหรอกเป็นน้อยยังไม่เห็นแก่เลยยังองตองอยู่
ถ่ายไว้
น่าเสียบยัน
เดี๋ยวค่อยถ่ายรูป
ให้ด้วยนะสองคนนะ
บองตองใดของเห็ดมาใหม่เนาะ
บ้า
<laughs>
ว่านี่เคลียร์อยู่มันว่า
ของเจ้าก็เฮ็ดมาใหม่คือกันคือบ่อองตอง
ไอ้ บอกน้องมาชงกาแฟให้หรือยังเนี่ย
อันนั้นก็เฮ็ดมาใหม่เด้มาเดี๋ยวอองตองบ่
ไป น้องชงกาแฟให้
ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้ เพราะเพิ่งออกมาจากร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่งกินมา
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวไหน
เขาเพิ่งกินกาแฟมาไปกินก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่อยู่พุ่นอ่ะ
แล้วนี่ใกล้ๆนี่
ทั้งไหนวันนี้ก็แวะผ่านก็แวะ
ขับผ่านมาหลายรอบแล้วนะ
อยู่โรงแรม
ทักทายเดี๋ยวเพราะว่า
อยู่โรงแรมหลักผมน่ะจะไปอยู่ผมเห็นอยู่ผมเห็นพี่ไลฟ์อยู่เมื่อเช้าเนี่ย
อืม
เดี๋ยวได้ขออนุญาต ฮัลโหลครับเหรียญทองครับ
เมื่อคืนมาถึงมันก็3-4 3 ทุ่มเนาะ
ครับ
เกือบ3 ทุ่มแล้ว
ครับน่า
จะได้เห็นหน้าปก นี่ครับ เจ้าปู่แวะมาเยี่ยมน้องชายนะครับเสี่ยออสครับ อยู่สามแยกหนองแวงใต้นะครับ ก่อนที่จะถึงจำปาดง
ทำไมเดินร้อนๆอย่างนี้ล่ะลูก
เรามี
ช่วยขายของ
นี่ครับมามีเจ้าปู่มีเชฟยัน
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับเอ๊ะคุ้นๆหน้าเหมือนผมเคยเห็นใน โลกโซเชียล
คนไหนคนนี้ใช่ไหม
คนนี้ครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นยูทูบเบอร์ตอนนี้
อืม
ผมไม่มีคลิปลง
ครับ
ผมมาสมัครงานกับร้านเสี่ยออสเขา
ครับ อืม
ครับ
แบกปูนได้ปะเนาะ
แล้วตอนนี้ อาวุธอะไรมาสมัคร
ก็นี่แหละลองดูว่าเขาบอกว่าไม่ต้องใช้วุฒิใช้ความสามารถ
คุณไม่ต้องใช้ความขยัน
ใช้ความสามารถครับผม
ใช้ความขยันนะ
แล้วอุปกรณ์การก่อสร้างวัสดุก่อสร้างคุณรู้จักอะไรบ้างครับ
อ่า
อุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ
เดี๋ยวว่าได้เสาเข็ม
<laughs>
นี่มันก็จะมี เริ่มจากค้อนตะปูก่อนเราต้องเรียน
เออ
อ่า
รู้จากอันนี้ใช่ไหม
อ่า
อาจจะตอกฝาโลงเหรอ
<laughs>
<laughs>
เขาเล่นทีนึงเหลืองทันทีเลยเหลืองทั้งคลิปอ่ะ <laughs> คุณมารีวิวร้านให้พวกเราใช่ไหม
ครับผม
ก็
เอาต่อรายการวัสดุก่อสร้าง
มันจะมีค้อนตะปู
อืม
ผมน่ะนอนประมาณ 4 ทุ่มกว่าผมเห็นคิดแล้วผม
ไม้อัด นะครับ ไม้อัดเราก็จะทำเป็นกล่องนะครับเราเป็นกล่อง
ไม่ไหวอะ
สำหรับใส่
พอดีเลยชื้น
พวกเปรตสัมภเวสีเนี่ย ผีหัวไม่มีขนครับ
อืม
เสี่ยออสก็เขารับทำใช่ไหม เสี่ยออสรับทำกล่องสี่เหลี่ยมไหม
ครับ
อ๋อ
พอดีถือไปด้วยตอนเย็น
โอ้ย
อืม
เฮ้ย
แช่งนั่นน่ะ
เดี๋ยวช่อง
ฮะ
คุณแช่งเขา
นะติดเหลือง
<laughs> โอ้ใช่ให้กับเท่ากับ
ให้หนูหน่อย
อะไรลูกโอ้ย
อะไรหนู
ก็หลัง
เอาเกาหลัง
โอ้หนูรู้ไหมหนูมาตรงนี้คลิปลุงเขาจะติดเหลืองหนู
<laughs>
หนูรู้คลิปติดเหลืองไหม
นะ
โอ้ยอย่าเอามาอย่าเอามา
รู้ใช่ไหม
เหรียญทองหลังคาเหล็กครับ
ดาม เอาลูกให้หน่อยสิ
รวมวัสดุอุปกรณ์การก่อสร้างครบวงจร
ดูยายยายกินจะกินโทรศัพท์
บนลูกมันบน
ยายอย่าไปกินโทรศัพท์บอกยายดิ
โอ้ยคุณยายถ่ายหนูไม่ได้ลูกเพราะว่า
สอบสัมภาษณ์ผ่านหรือยังมาสมัครงาน
มันจะติดเป็นกฎ
ก็ เนี่ยไม่ได้เจอเสี่ยออสมานานนะครับ
อ่าสัมภาษณ์ผู้จะรับไม่ใช่ให้คนรับสัมภาษณ์นะ
อะไร
ครับ
ผมเห็นเมื่อก่อนเนี่ยมีคนงานเป็นยูทูบเบอร์เขามาทำงานที่นี่ผมก็เลยอยากมาทำบ้างคุณจะรับผมไหม
รับ
ครับผม
แบกปูนได้ไหม
ก็ต้องดูก่อนปูนกระสอบ1 กิโลอ่ะ
ห้ามทำคลิปเศร้า
<laughs>
ได้หมดห้ามทำคลิปเศร้า
เออ ห้ามเราคิด
เราต้องทำให้มันเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น
เออ เออเออ
งดดราม่า
ใช่ไหมพี่ก็เราคนเราเป็น
ครับผม
YouTube เราต้อง
ใช่ครับ
ทำยังไงทำคลิปให้มันสร้างสรรค์ไม่ใช่หรอก เป็นกำลังใจให้อย่าให้เขาหดหู่ด้วยคือบางทีมันมีคนดูเราอยู่เขากำลังท้ออยู่พอมาเห็นเราแม่งยิ่งท้อไป
ครับผม
เราต้องเป็นอะไรที่มันสวนทาง
ครับ
ใช่แล้วครับ
หน่อยเป็นแรงกระตุ้น
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ
โอ้ เออเนี่ยอืม
เนี่ยแบบเนี้ย
คือเราเนี่ยในฐานะเรารู้จักกันนะครับถ้าใครดูคลิปนี้อย่าไปเขียนคอมเมนต์ดราม่าเด็ดขาดนะครับเพราะว่า บางคนเนี่ยเห็นผมอยู่ในเฟรมเดียวกัน
อืม
พวก ทำให้เขาเรียกว่าคุณทั้งหลายเนี่ยรู้สึกว่าอุ๊ยอะไรวะอย่างเงี้ย
ครับ
นี่นะ เขาเป็นคนรู้แพ้รู้ชนะแล้วก็รู้อภัยนะครับผมซึ้งน้ำใจเขามากตอนนี้ผมถึงจะมาทำงานกับเขาไงเพราะว่าผมชอบน้ำใจเขา
ครับ ครับ ร้านน
อยากแบี้กปูนว่างั้น
คุณสมบัตินี่ต้องเป็นยูทูบเบอร์หรือเปล่าถึงมาสมัครได้
ใครก็ได้ที่อยากได้เงิน
<laughs> เออ
อ๋อไม่จำเป็น
ขอให้มีความขยันตั้งใจ
ใช่มีความขยัน
ครับแต่ถ้าเป็นยูทูบเบอร์ก็แค่ว่าอย่าทำคลิปเศร้า
อ๋อก็คือมาทำนี่ก็คือมาทำงานเนี่ยผมเอาตำแหน่งแบบรีวิวสินค้าได้ไหมแบบไม่ต้องแบกปูนอ่ะ
โอ้ เอาสบายเลยนะพี่
ครับไม่อย่างเชฟนี่คือไม่เศร้าถึงเศร้าก็หัวเราะได้
จริงๆของผมมันมีรีวิวเยอะพี่แต่ว่าบางทีเรานึกคอนเทนต์ไม่ออกผมก็ทำอยู่นะ
<laughs> อืม
บางที บางทีกำลังทำอยู่ถ้ามีลูกค้ามา
ครับ
พอไปคุยเรื่องนั้นปุ๊บสมองหายเลย
ลืมตรง
ครับ
เออลืมเลยสิ่งที่เราจะทำเนี่ยเออ
นั้นเลย ครับ
ผมก็ไปทำ TikTok ผมลองทำแล้วหลายๆอันมันคือ พูดตรงๆนะพี่ ข้าน
<laughs>
เออ
ไม่คือเรามีงานประจำ
เฮ็ดไปมาคาดบ่
เออข้าน
หลักๆเราทำอยู่แล้วไงครับ
ใช่
ครับ
ตอนนี้มาในสู่โลกโซเชียลเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้และได้รู้แล้วว่า
อืม
อะไรคืออะไรใช่ไหมครับ
มันจะเป็นลักษณะไหนอะไรประมาณเนี้ย
อืมครับใช่
ก็เลยช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยลงคลิปไม่ลงอะไรมันนึกไม่ออกนึก
ครับ
อืม
คือปกติจับโทรศัพท์ไอ้ถ่ายทุกวันนี้นะบอกซื่อๆอยู่แบบ
อืม ครับ
อืม
ลืมไปเลยแบบพี่เออลืมไปเลย
<laughs>
แต่ผมเห็นอันนั้นคุณปังมากนะ
เอาไหน
คุณถ่ายทอดสดคลิปนั้นนะปังมากคุณรู้สึกดุมากเลย
คลิปไหน
คลิปไหน ผมก็เหมือนเคยผ่านเหมือนกันแต่จำชื่อคลิปไม่ได้
คลิปที่เขาบอกว่าอะไรม้าหมาอะไรสักอย่างนั่นแหละ
เอาบอกเอ้ยมันมีอยู่โอ้ 40,000มั้ง
มันมีม้าหมาด้วย นะ อ่า
เออ
รู้สึกตอนเวลาเขา
อ๋อถ่ายหมาดีกว่าอะไรเนี่ยใช่ไหม
ขึ้นนะ
เออถ่ายหมา
นั่นแหละนั่น
ใช่ประมาณ
เลย
แหละนะ
นั้นใช่ไหมเออนั่น
มันมีม้าหมาด้วยนะ
ครับผมก็ได้ดูอยู่
พอดีผมไปทำช่องหมา
ครับ
แล้วหมาไปไหน
หมาผมสองตัวก็อยู่บ้านสวน
ไม่ใช่หมาตัวนั้นอะ
ฮะ
ตัวนั้นอะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
เออ
คุณเอาเป็นนิยายใช่ไหมอ๋อ
เออเป็นนิยายใช่
อันนี้เราไม่ได้พูด
ไม่หมายถึงว่า
อันนี้เราไม่ได้พูดดราม่านะครับท่านผู้ชม
เออ
ก็คือเราคอนเทนต์เนี้ยมันมีจริง
คือเวลาเนี่ยเวลาไปทำคอนเทนต์อะไรเนี่ยมันลงทุนความหมายของผมอ่ะ
ครับ
ก็คือต้องสละเวลาออกไปทำอืม
ผมได้ยินข่าวว่าคุณบอกว่า มึงสิไปไซกับไปโลดปักหมาเหีย ไม่นี่ดีวะ
ใคร
คุณน่ะ
ไม่บอกใคร
บอกใครก็ไม่รู้ในนิยายคุณน่ะ
บอกเสียบอย
<laughs>
เสียบอยคุณดูคลิปนี้นะ
เสี่ยบอยดูนะครับ
อันนี้ก็โทรมาดิ
ครับ
ตรงไหน
โทรมาห้องเช่าอยู่ไหนวะ พี่เขาจะมาเออไปจัดการ ไปหา
เออ
ผมก็ออกมาบอก
โอเคนะครับของผม10
จัดการเลยเพราะว่า
นาทีผมขอลงก่อนจะได้คุยอะไรกันแบบเต็มที่นะครับ
อ๋อ ไป
ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้
ครับครับ
ครับผมบ๊ายบายคุณครู
ครับขอบคุณเสี่ยบอย ขอบคุณเชฟยัน นี่ก็ขอบคุณครับเจ้าปู่ที่พามาเยี่ยมครับ เสี่ยบอย ผมก็ครั้งแรกที่ได้มาที่นี่นะครับ ครับผมครับ ขอบคุณมากครับ
จะเอาห่อใหญ่
เนี่ยนะครับ อยู่ที่ร้านเสี่ยบอยครับ สามแยกหนองแวงใต้อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube KokkokNews ด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ